หลังจากเรียนคอร์สตั้งเป้าหมายเนี่ยมันก็ทำให้เราตัดสินใจเนี่ยลงคลิปทุกวัน ถ่ายคลิปทุกวัน ถ่ายทุกขณะเมื่อเรามีจังหวะมีเวลา อันนี้มันทำให้เราติดนิสัยว่าเราต้องทำคลิปโพสต์คลิปทุกวัน ฉะนั้นแนวทางเนี่ยก็ต้องปรับด้วยเพราะว่า ตรงไหนคนดูเยอะ ตรงไหนคนติดตามเยอะ อันนี้เนื้อหาเราเนี่ยมันก็ต้องชัดเจนว่าเราทำสไตล์นี้ทำแบบนี้นะ คนชอบแบบนี้ คนที่ชอบหรือเคมีตรงเราก็จะเข้ามาหาเรา แต่คนไหนไม่ชอบเราเนี่ยมันก็สไลด์หน้าจอผ่านไปแค่นั้นเอง เป็นธรรมดาของโลกออนไลน์ต้องทำใจครับ เพราะมันเป็นการแย่งลูกตาของแต่ละคน แต่ถ้าคนติดตามเราก็จะได้ความรู้ อันนี้เป็นความง่ายของการทำตลาด สิ่งที่เราต้องพัฒนาคือการคิดคอนเทนต์ การทำคลิปที่ต่อเนื่องเนี่ยมันจะทำให้เราเก่งขึ้นและพัฒนาขึ้นครับ จุดตั้งต้นของการทำคลิปได้ต่อเนื่องก็มาจากคอร์สตั้งเป้าหมายของผู้กองนะครับ เพราะว่ามันมีกลุ่มคนที่ร่วมเดินทางกับเราพอสมควรในการเขียนเป้าหมาย โพสต์เป้าหมาย แล้วก็คอยแรงสนับสนุน คอยแบ่งปันกำลังใจให้กันและกัน มีทุกวันครับตอนนี้ในแต่ละกลุ่ม อันนี้เป็นกลุ่มที่ดีครับเพราะว่ามันช่วยให้เราเห็นเส้นทางเนี่ยที่ไปต่อได้ไม่ต้องเสียเวลากับการเดินทาง ถ้าเรายังติดอยู่กับโลกออฟไลน์เนี่ยและเป็นผู้เสพอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าการสร้างสื่อบนออนไลน์เนี่ยเป็นยังไง ตอนนี้มันเริ่มสนุกกับการทำสื่อออนไลน์ การทำคลิป การตัดต่อคลิปมันเริ่มสนุกแล้วเพราะความง่ายมันมีมากกว่าเดิม เพราะเราเริ่มเข้าใจและเริ่มชำนาญขึ้น สิ่งที่ทำให้เราเก่งคือการทำทุกวัน การทำมากๆ แล้วเจอข้อผิดพลาดมากๆ มันทำให้เราพัฒนาตัวเอง แล้วก็ศึกษาจากคนสำเร็จว่าเขาต่อยอดยังเขาไปต่อยังไง แต่พอเราปรับเป็นออนไลน์เนี่ยเราก็เริ่มดึงคนเข้ามาหาเราแล้วค่อยคัดคน อันนี้มันเป็นอีก step หนึ่งที่เราจะรู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไง เพราะว่าเราทำสื่อให้เข้าไปดูในเพจในช่องเนี่ยความง่ายมันมี AI มันบอกเราหมด มันทำให้เรารู้ว่าคนคนนี้เป็นยังไงเสพอะไรไปบ้างความง่ายมีครับตอนนี้